เรือออกจากท่าสาธุประดิษฐ์แล้ว เมื่อวานผมมาวัดตรงนั้นนะครับ เมื่อวานมาท่าน้ำหน้าวัด บางบนครับ เมื่อวานมาที่ท่าน้ำวัดบางบน วันนี้มาท่าเรือสาธุประดิษฐ์ครับ ใช้เวลาข้ามจากท่าสาธุประดิษฐ์ไปถึงฝั่งวัด บางผึ้ง ไม่เกิน 5 นาทีครับ เกิน 5 นาทีครับ สวยงามอยู่นะ อยู่แม่น้ำเจ้าพระยา